อย่าใช้จ่ายเกินตัว charliemunger อดีตคู่หูของปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ครับ ซึ่งเขาเป็นนักลงทุนที่เรียกว่าได้ยอมรับความนับถือจากนักลงทุนทั่วโลกครับ เขาเคยกล่าวไว้ว่า spend less than you make always be saving something ก็คืออย่าใช้จ่ายเกินตัวนั่นเองครับ ถ้าเราไม่ใช้จ่ายเกินตัวเมื่อไหร่ ยังไงเราก็มีเงินเก็บครับ แล้วเอาเงินเก็บตัวเนี้ยไปลงทุนต่อยอดครับ เหมือนกับ charliemunger ในอดีตที่ทำมาครับ charliemunger เขาเคยบอกไว้เลยครับว่าเขาเนี่ยไม่อยากที่แบบที่จะรวยเลยครับ เขาอยากจะเป็นอิสระครับ ไม่อยากจะพึ่งพาใคร แต่ความที่อยากเป็นอิสระของเขาทำให้เขารวย แบบมีทรัพย์สินเป็นระดับพันล้าน ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐครับ ซึ่งเขามองว่าถ้าใช้เงินเกินตัวเมื่อไหร่ยังไงก็เป็นไปได้ยากที่จะเข้าสู่เส้นทางอิสรภาพทางการเงินครับ เขาจึงเลยแนะนำว่าให้ใช้น้อยกว่าที่ตัวเองนั้นหารายได้มาครับ แบบนี้จะช่วยให้ตัวเราเองนั้นสามารถเดินเส้นทางสู่อิสรภาพทางการเงินให้เป็นอย่างอิสระเหมือนกับ charliemunger นั่นเองครับ เห็นไหมครับว่าวินัยด้านการเงินมันไม่ใช่แค่ตัวเลขอะมันคือ mindset ของแต่ละบุคคลที่จะสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว ซึ่งเราสามารถทำตามอย่างcharliemunger ได้ครับ